ก็เขามาทวงยอดหนูนะ ฮัลโหลค่ะ
โอ้
ฮัลโหลพ่อได้ยินไหม
ได้ยิน
เพิ่งถึงวัดเหรอคะ
ใช่ ว่าอะไรอ่ะ
ก็เขามาทวงยอดหนูนะ
แล้วเธอจะให้พ่อทำไง ฮะ เมื่อกี้ก็ อยู่งานศพก็ยืมเจ้าคณะภาคก็แล้ว
เจ้าภาพเหรอคะ
เจ้าคณะภาพเจ้าภาพเลย
อืม
ยืมมาแล้วเดี๋ยวโอนให้อะไร เธอจะให้พ่อทำไงครับ มันช่วยกันคิดนะครับ มันไม่ไหวแล้วมันก็หมดที่ไปไงมันจะเอาอย่างไง เงินติดตัวยังไม่มีอ่ะวันนี้เงินเติมน้ำมันได้มา 3,000 ก็ทุ่มกับชีวิตเธอหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วจะไปหาอะไรคุยดีอีก 3-4 แสนเนี่ยมันประสาทแล้วไม่ใช่พ่อประสาทแต่พ่อก็ไม่รู้จะเอาที่ไหนแล้ว จะฆ่าเราตายหรือจะทำไงเธอทานเธอจะโดดหัววินก้าวแต่ มันไม่มีไง พูดยังไงดีอ่ะ มันไม่มีมันก็ คือไม่มีไม่รู้เอาใคร คุยกันได้อย่างนี้แหละก็ หาทางออกช่วยคิดดิ หวยก็ไม่ถูกยืมก็จนเงินยืมก็จนหมดที่ยืมแล้ว
อ่าตอนเนี้ยเขาแจ้งไปแจ้งล่วงหน้าไปอ่ะเพราะยอดต่อไปพ่อพอจะหาล่วงหน้าไว้ได้ไหมอ่ะ
ก็เนี่ยคุยเอาไงงั้นข้างหน้าพ่อก็ไม่มีกัน มีแต่มันหาไม่ครบหรอก แต่น้องแสนพอได้แต่ถ้า10 วันก็ได้ แกเล่นมาทุ่มกับพ่อคนเดียวหาคนอื่นไม่ช่วยเลย มันก็ไม่ไหว นี่ดีพ่อเป็น ผู้ใหญ่ เราไม่ใช่เศรษฐีนะแกนะ เราไม่ใช่เศรษฐีเราพูดต้องพูดเรื่องจริงก่อนชีวิตก็พูดเลย เราไม่มีเงินเก็บ
ค่ะ
เราก็บินมาแล้วไง
ใช่
ระบบเธอเป็นไงพ่อก็ทำให้เข้าใจแต่ก็หามาให้เขาเนี่ยเต็มที่แล้ว อีกหน่อยอีกนิด หนูแย่เขาทวงหนูพ่อก็พ่อจะไปทวงใครทำยังไม่ได้ ยืมเงินวัดก็ไม่ได้อีก เหลืออีกกี่งวดกันเนี่ย
นี่ไงพี่ใบที่หนูส่งไปล่าสุดอะ
เหลือที่นับไปสี่ดิ
ห้า
ฮะ
วันงวดเนี้ยงวดที่สองของเดือน ธันวา
มันมีเดือนไหนอีกอะ
นั่นก็ของหกยอดสุดท้ายเนี่ย
ฮะ
ก็หกยอดสุดท้ายก็หกยอดของเดือนธันวาเนี่ย หนูติ๊กไว้ถึงงวดที่สองอ่ะ
ชุดที่สองไอ้ที่แดงๆใช่ไหม
ใช่
แล้วเหลือกี่งวดอ่ะ
สี่
สี่ก็ล้านหนึ่ง ใช่2 ล้าน ใช่ไหม
อืมค่ะ